สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันนะครับ เรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนนะครับ แต่บอกนักเรียนนิดนึงว่าเรื่องนี้ไม่ยากเลยนักเรียนง่ายมากๆ ง่ายนิดเดียวนักเรียนฟังครูอธิบายดีนะครับพร้อมยัง ตั้งใจฟังนะครับเอานักเรียนทำใจสบายเรื่องนี้ง่ายครับนักเรียนฟังอธิบายรอบเดียวลองรู้เรื่องเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายมากๆ เอาละนักเรียนมาดูคำว่านักเรียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย มันคืออะไรนะครับ เอาละนักเรียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นั้นคืออะไรครับคำตอบนักเรียนดูครับจาก ภาพที่ปรากฏบนจอนักเรียนดูนะครับว่า มาดูคำนิยามพร้อมๆกันนะครับนักเรียนดู สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นี่มันก็คืออะไรครับ รูปแบบมาตรฐานของเลขยกกำลังนะครับ ก็คือการเขียนนะครับจำนวนหรือตัวเลขเนี่ยให้อยู่ในรูปของ a คูณด้วย10 ยกกำลัง n เมื่อ a ตัวนี้จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่ต้องน้อยกว่า 10 นะครับ และ n นั้นเป็นจำนวนเต็มนะครับนี่การเขียนในลักษณะอยู่ในรูปของ a คูณด้วย10 ยกกำลัง n ตัวนี้เราเรียกว่าสัญกรณ์นั่นเองนะครับ คราวนี้เรียนมาดูว่า สรุปนะครับสรุป นะครับ นักเรียนสัญกรณ์นี่คือการเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูปของอะไรครับ a คูณด้วย 10 ยกกำลัง n นะครับนักเรียนตรงนี้ต้องเป็นเลข 10 เท่านั้นนะครับ ส่วน n นั้นเป็นเลขชี้กำลังนะครับไอ้เลขชี้กำลังนี้จะต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ บวกจำนวนเต็มลบนะครับ ก็ได้นะครับ ส่วน a นะครับ ซึ่งเป็นค่าคงที่ที่คูณอยู่กับ เลขยกกำลังฐาน 10 นั้นเนี่ย ตัวนี้เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของเลขยกกำลัง นะครับ a คือสัมประสิทธิ์ของเลขยกกำลังนะครับไอ a ตัวนี้นะครับบางทีเราก็เรียกว่าค่า significant หรือเรียกให้เท่หน่อยคือค่า mantissa นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยสัมประสิทธิ์ของเลขยกกำลังฐาน 10 เนี่ยเราเรียกว่า mantissa หรือ significant นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนใน a ตัวนี้นะครับ มันมีค่าอยู่ระหว่าง 1 ถึง 9.99 ก็คือมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่ต้องน้อยกว่า 10 เท่านั้นนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์นั้นเป็นอย่างไร เอาละเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ เป็นไงนักเรียนเข้าใจตรงนี้ยัง นะครับ สรุปอีกนิดก็ได้นะครับ สัญกรณ์คือ การเขียน จำนวนให้อยู่ในรูปของ a คูณด้วย10 ยกกำลัง n นะครับ โดยที่ n นั้นจะต้องเป็นจำนวนเต็ม เท่านั้น นะครับ ส่วน a นะครับ เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของเลขยกกำลังฐาน 10 ไอ a ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเป็นค่าคงที่ที่มีค่าอยู่ระหว่าง 1 นะครับจนถึง 9.99 หรือ a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 และน้อยกว่าหรือน้อยกว่า 10 นะครับ a ตัวนี้ นะครับมีชื่อเรียกอันไพเราะว่า significant หรืออยากจะเรียกให้เท่หน่อยคือค่า mantissa โอเคนะครับนักเรียนเข้าใจคำว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วนะครับ